ภาพเฮาคุณพี่เจ้าภาพมาจุดเทียนนำให้เด้อค่ะเด้อ จุดเทียนใส่ขันห้า จุดเทียนใส่พระเข่านำแล้วก็จุดธูปพร้อมดอกหนึ่งนะคะ ในช่วงที่หมอลำลำลองทำพิธี ลำลองอัญเชิญเอาดวงวิญญาณของผู้ล้มเสียหายตายเสียจากนะคะ นั่นก็คือ คุณพ่อทองดี วิศยานะคะในช่วงที่หมอลำลำกับเจ้าภาพเฮาทำพิธีก็เรียนเชิญพี่น้องเด้อมากินมาทานมาทำบุญนำกันพละ10 บาท20 บาทให้แก่คุณพ่อทองดีเฮา เป็นอย่างคือต้องกินต้องทานนำเพราะว่าให้คุณพ่อเฮาเอาเงินส่วนนี้ที่พี่น้องมากินมาทานจ้างผ่านประตูบ้านประตูเมืองสร้างข้ามห้วยข้ามห้องข้ามห้วยข้ามห้องมาบ้านอยู่เมืองนอนที่พี่น้องเฮาได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหามื้อนี้ สำหรับเงินที่พี่น้องมากินมาทานมาร่วมทำบุญนำนะคะ ลำลองแล้วหมอลำก็สิขอยกให้เจ้าภาพเบิดสู่บาทสู่สตางค์เนาะเอาไปทำบุญต่อยอดมืออื่นกับคุณพ่อเฮา ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีค่ะได้ตั้งองค์กฐินณบ้านเลขที่18หมู่2บ้านนาโกตำบลนาโกอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ นะคะนั่นคือวันเสาร์ที่3ตุลา2563นะคะอ่ะในช่วงนี้ ประมาณหลังเที่ยงคืนเพิ่นให้เอิญเอาดวงวิญญาณของผู้ล้มเสียหายตายเสียจากของผู้ที่เจ้าภาพมาได้ทำบุญหามาฟังร้องฟังลำมากินข้าวกินน้ำม่วนซื่นโฮแซวน้ำพีน้ำนองสะก่อนก็แล้วกันเนาะ ผู้ใดสิบริจาคเงินเด้อค่ะเด้ออยู่ขันหาเด้อค่ะเด้อ เจ้าภาพเฮาจกใส่ในเด้อค่ะแม่ ให้อีพอเฮาจ้างผ่านประตูบ้านประตูเมืองจ้างข้าม น้ำข้ามห้องข้ามภูข้ามผามาบ้านมาเมือง นี่แหละเพิ่นว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นเนินคือหยังนั่นคือความตายเพิ่นว่าความตายนี่แขนข้อถูกบาดยางเตื้นมือเสาเห็นหน้าจังว่าอะยังพระเพิ่นก็ยังเทศบอกเทศสอนตัวแม่เพิ่นว่าจังไหนใส่ขันหาเลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิขอเพลงบ่ สิทำบุญบ่คะใส่ขันหาเด้อค่ะเด้อ มีเงินทองกองล้นพ้นภูเขา จะซื้อเอาชีวิตไว้ก็ไร้ผลอันความตายหมายไว้ทุกตัวตนติดสินบนสักเท่าไรชีพไม่คืน นี่แหละคุณแม่เอ๋ยนี่แหละคุณพ่อเอ๋ย เกิดมาแล้วเท่ามาแล้วเปรียบคือไม้ไก่ปังคือจังนางไก่หวยจากสิโย ยระวังได้ บัดนี้สิขอลองอัญเชิญดวงวิญญาณเด้อบันเจ้าภาพเฮาก็ระลึกนึกถึงเอิ้นหามาซอยกันเด้อแม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อมื้อนี้ผู้ข่าวหมอลำแจ่มนภา ดาราทองพร้อมด้วยคุณพี่วิธีชัยสิงแก้วพร้อมด้วยเจ้าภาพเบิดสุผู้สุคนเดแต่งพระเข่าพระนามเดแต่งขันหาเดแต่งพระเวนเบรมาลำลองอ่อนเชิญดวงวิญญาณของคุณพ่อทองดีวิศยาหากว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อเฮาอยู่ใส่ได้ยินเสียงร้องเสียงล่ำได้ยินเสียงเอิญให้ขึ้นมาบ้านมาเมืองซะเด้อพ่อเด้อเมื่อเนี้วันนี้สาธุ โอ้ยละน้อ อันนี้ได้เวลามาแล้วพอประมาณเดึกเดือน ใกล้เที่ยงคืนแล้วนี้ราตรีคอนมอมา และพอ ศรัทธาผู้เพิ่นตั้ง แม่ศรัทธาผู้เพิ่นตั้งตกแต่งกองบุญเนนอ ขอบุญของท่านเครื่องบริวาร นี่ ละตายเป็นผี ลาบ้านลูกหลานเฮายังเป็นห่วง คือดวงจิตคิดไว้หัวใจแป้วเขาห่วงหา และผู้ ที่ลาไกลบ้านดวงวิญญาณก็ยัง อยู่ ก็ยังคิดฮอดหมู่คิดฮอดพวกพี่น้องลุงป้าคู่สู่คน เมื่อนี่ของมากล้นได้อุทิศไปหา พ่อศรัทธาผู้ทำทาน แม่ศรัทธาผู้ทำทานเพื่อกุศลไปหาเจ้า และหมอลำเอาขันหาจุดเทียนมา แล้วกะกล่าวแทนญาติพี่น้องลุงป้าคู่สู่คน เจ้า จากไป ไกลแล้วไม่ได้ กลับ เจ้าไปแล้ว ไม่ได้ กลับ มาแล้วนะ เจ้านอนหลับไม่ตื่นกลับแม่สายตา อยู่ในนา ดวงวิญญาณเจ้า เอ๋ย ก่อนนี้เคยร่วมรักสมัครสุข เคยร่วมทุ่งบุกฝ่าสู้ปัญหา แต่เดี๋ยวนี้คนดีเจ้าไม่มา อยู่ในนา ดวงวิญญาณเจ้า เอ๋ย สาธุเด้อหากว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อทองดีวิศยาสิโยแห่งหนตำบลใดก็ตามสร้างอีพ่อเอ้ยได้ยินเสียงร้องเสียงล่ำได้ยินเสียงลูกหลานโขกเอิญได้กินถูบกินเทียนให้เจ้ากลับขึ้นมาบ้านเก่าเมืองหลังซะเด้อพ่อเด้อให้มารับเอา กองบุญกองกฐินเมื่อนี้ให้มาฟังหลองฟังล่ำกินข้าวกินน้ำน้ำลูกน้ำหลานเด้อพ่อ สาธุเด้อเทพบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเมือง หากว่าดวงวิญญาณของคุณพ่อเฮาสิขึ้นมาบ้านเก่าเมืองหลังขอให้เปิดประตู เปิดทางให้อีพ่อเฮาขึ้นมาบ้านเฮาแน่เด้อสาธุ และขอให้เปิดเมืองป่ามวลเทวา คู่สุทาน ยมพี่บานขอให้ปลดปล่อยเปื้องวิญญาณเจ้าได้ด่วนมา ล่ะนอนอยู่นาเหลืออยู่บ้านผีป่าภูเขา ผู้ที่เอาวิญญาณไปให้ปล่อยมาเนวันนี้ ธรณีพรมพื้นเนี่ยขอคืนมาส่งรับส่วนบุญส่วนนี้สาแล้วจงค่อยไป เจ้าอยู่ไหน ได้ยินไหม เสียงร้อง ส่ง มาเด้ออีพ่อทองดีวิศยา มาบ้านมาเมืองมากินข้าวกินน้ำมาทับเอาส่วนบุญส่วนกุศลเด้อพ่อเด้อ เจ้าอยู่ไหน ได้ยินไหมเสียงร้อง ส่ง ให้ เจ้าลงมาจากสวงสวรรค์ อยู่นรกหรือว่าถูกลงทัน ยมพิบาลทุกท่าน ให้ปล่อยมา มีข้าวปลา หวานอร่อย มีลาบก้อยต้มยำมีเหล้าขาว มีเบียร์ช้างทั้งบารันดี ไทย กองบุญให้เจ้าได้รับสมดังเอ่ หม้อน้ำหอมพร้อมผ้าไตรได้ จะส่ง ผ้า สบงจีวรและหมอนไหม มีผ้าเสื้อผืนงามงามอารามใจ กองบุญให้ เจ้าได้รับสมดังเอ่ อีพอร้องดีวิสียาเอ้ย และได้ยินเสียงลำเอิญได้ยินเสียงลำเอิญเนี่ยเชิญมา อย่าซาอยู่วิญญาณหมู่ลับแล้วก็สดชื่นเอี่ยมบุญ และขอให้บุญเธอนี้จงได้ทรงให้สุขี หากบุญมี จะมาหาเกิดห่วมกันเด้อเจ้า แล้วกองบุญวันนี้มีใจ ตั้งต่อสร้างความดีซ้ำได้พ่อบุญเสียคำสู่สวรรค์ และให้วิญญาณเจ้านั้นได้ไปอยู่ถึงบน ให้ได้เป็นเทวา โมเทวดาหน่อย ให้เจ้างามคือดาวน้อยเทวา คุ้มคว ความเป็นห่วงมวลญาติพี่น้องบ่มีมา ว่าสิลืมโอ้ยเด้นอ โอ้ยนาโอ้ยนอ โอ้ยนอ สาธุเด้ออีพ่อเฮาได้ยินเสียงร้องเสียงลำได้ยินเสียงลูกหลานเอิ้นให้เจ้าขึ้นมาเด้อพ่อเด้อมื้อนี้วันนี้นำกินถูกกินเทียนมา มื้อนี้คุณแม่ท่องใบวิสียาพร้อมโดยลูกหลานพี่น้องเบิดสุผู้สุคนได้ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหาให้อีพ่อเฮาเนาะหากว่าวิญญาณของคุณพ่อ ทองดีวิสียา วิญญาณของอีพ่อเฮามีความทุกข์อยู่ ขอให้พ้นจากความทุกข์เด้อพ่อเด้อหากว่าวิญญาณของอีพ่อเฮามีความสุขอยู่แล้วก็ขอให้สุขจริงๆขึ้นไปเด้อสาธุ ลูกหลานเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลหา นะคะมื้อนี้เจ้าภาพศรัทธาเฮาก็ได้บุญหลายๆเด้อพ่อเด้อให้โศกโศกมันๆให้ลำลำรวยๆให้ลูกหลานทำมาค้าขึ้นให้เจริญก้าวหน้าร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนสาธุ บ่นับเอาเลขบ่
จะให้เพิ่นนับหลักกระแจง
อ๋อ
ขึ้นมาเนาะเอาขอบคุณขอบคุณท่านเจ้าภาพครับ อันเสร็จพิธีเนาะอันพระเวทนี่เอาไป ใส่ละคุณแจม
หาเอาไปไว้ตะเวนตกบ้าน
ครับ แต่ไปตกหมู่บ้านผลบ่
ตะเวนตกเฮือน
โอ้ตะไปตกเฮือน
สั่นก็ไปไว้ คันมันบ่มีหม่องไว้ยากเอาไว้ในกองกฐินเนาะ
ครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อนะครับผู้ร่วมกันบริจาคจตุปัจจัยเนาะนะครับเดี๋ยวให้เจ้าภาพเฮาครับนับเงินนับปัจจัยนับอยู่ตารางก็ได้นะครับแม่จังค่อยแจ้งยอดขึ้นมา